ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ
ทุกครับวันนี้เป็นวันแรกนะที่ คำสั่งของสบค มีผลบังคับใช้นะครับในครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะทั้ง เรื่องของแนวการปฏิบัติเรื่องของการดำเนินการอะไรต่างๆนี่นะฮะการ ห้ามออกจากเคหสถานหลังสามทุ่มนะฮะห้ามร้านค้า ขาย สินค้าหลังสามทุ่มนี้เป็นต้นนะรถเรืออากาศงดเดินช่วง หลังสามทุ่มนะครับนะขณะที่วันนี้เนี่ยยอดของผู้ติดเชื้อ ลดลงเล็กน้อยนะหลังจากที่สามวันก่อนนี้เพิ่มขึ้น นะจาก เก้าพันสองร้อย เป็น เก้าพันสามร้อย เป็น เก้าพันห้าร้อย วันนี้เหลือ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก คนผู้เสียชีวิตยังอยู่ในจำนวนมากนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดสิบคนนะจาก หนึ่ง แปดพัน คนนะครับพี่แม่นะถือเป็นตัวเลขที่ ยังสูงอยู่นะในระดับที่ยังน่าตกใจอยู่นะครับ
ครับ ใช่ตัวเลขยังคง ต้องเฝ้าระวังอยู่พอสมควรนะเรื่องของมาตรการในการดูแลเยียวยาทั้งหลายวันนี้มีการประชุม ทีมเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีคุณอมพรน่าจะ มาดูเรื่องของแผนที่จะเยียวยาว่าจะมีการเยียวยากันอย่างไรนะ
ครับนะ ในขณะที่การ รองรับผู้ป่วยตอนนี้ก็มีการวางมาตรการ
อืม
วางมาตรฐานวางแนวทางการดำเนินงานค่อนข้างที่จะเป็นระบบแล้วก็รองรับผู้
อืม
ผู้ป่วยได้มากขึ้นนะหลังจากเมื่อ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมกระทรวงสาธารณสุขเกือบทั้งหมดนี่นะครับ
อืม ก็คงมีการปรับแผน
ครับ
รองรับเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนโน้นนี่อาจจะมีอะไรที่สเปะสปะไปบ้างนะก็มีการปรับแผนเพื่อที่จะรองรับ
ครับ
คนป่วยหรือว่าคนที่ตกค้าง
ครับก็คือช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผู้ป่วยมันเพิ่มขึ้นสูงมาก
อืมครับ อืม
นะแล้วว่าการมารับไป รักษาโรงพยาบาลเนี่ย มันอาจจะล่าช้านะและหลายคนก็
อืม
มีปัญหาเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างนี่นะครับนะแต่ว่าพอมีการปรับเปลี่ยนแนวทางล่าสุดนี่นะก็ดีขึ้นนะครับ
ฮะ อืม
โดยคุณอนุทินได้ประชุมทุกภาคส่วนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ปรับแนวทางการทำงานแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยทั้งหลายที่มีบทบาทในการรับส่งผู้ป่วยนี่นะให้ตระเวนไปตามชุมชนต่างๆเลยนะ
อืม อืม
และก็สามารถที่จะ รับผู้ติดเชื้อได้อย่างทันท่วงที
อันนี้ก็อาจจะมาจากการเรื่องของ เชิงรุกที่บุกเข้าไปในชุมชนเข้าไปตรวจเข้าไปคัดกรองในชุมชนแล้วก็สามารถที่จะไปเจอคนป่วยคนอะไรต่างๆก็เลยมาปรับแผนในการที่จะ
ครับ
เอาคนป่วยเนี่ยให้ถึงไปยังหมอมือหมอให้เร็วที่สุด
แล้วก็อย่างเมื่อคืนวันเสาร์ใช่ไหมฮะคืนวันเสาร์คุณอนุทินชาญวีรกูลเองก็
ครับ
ไปรับผู้ป่วยเองเลยนะ
ตื่นขึ้นมากลางดึกอ่ะ
ครับ
<laughs> ตื่นขึ้นมากลางดึกไปรับผู้ป่วยด้วยตัวเองเนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้สูงวัยเนี่ย
ร้อยแปดปี
อายุมากพอสมควรแล้วละร้อยแปดปีเนี่ยนะ
ครับติดเตียงด้วยติดเตียงอยู่ด้วย
เราไม่รู้จะเราไม่รู้ เราไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่านะ
ครับ
ร้อยแปดปีคุณอนุทินเนี่ยตัดสินใจว่าไปด้วยตัวเองเลย
ไปยืนคุยกับลูกหลานอยู่หน้าบ้านนะนะ
อืม อ่าไปยืนคุยกับลูกหลานอยู่หน้าบ้านแล้วก็ประสานกับทาง
ให้กู้ภัยมา
กู้ภัยมารับประสานทางโรงพยาบาลเพื่อเตรียมรับนะฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งก็ทำให้การไหลเวียนการประสานผู้ป่วย
อืม
ระหว่างโรงพยาบาลนี้ก็ดีขึ้นนะ อย่างล่าสุดมีหลายกรณีเหมือนกันอย่างเมื่อวันเสาร์
อืม
ผู้ป่วยจากกรุงเทพมหานครหลายสิบคนนะก็เดินทางโดยรถบัสไป
ครับ อืม
ยัง โรงพยาบาลสิชล
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางตั้งแต่เช้านะไปถึงช่วงเย็นๆนะนี่เป็นการประสานว่า
ครับ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราเอาเราสร้างโรงพยาบาลสนาม
อืม
นะครับแล้วก็เอาแพทย์ หมอพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มารักษาตัว รักษาผู้ป่วยแต่ว่าตอนนี้ก็คือประสานเอาผู้ป่วย
อืม
ไปยังโรงพยาบาล
อ่า
ที่ว่างอยู่ในต่างจังหวัดนี่นะก็มีการประสานงานกันแล้วโรงพยาบาลสิชลก็รับไป
อืม
แปดสิบกว่าคนนี่นะก็ไปรักษาพยาบาลที่โน่นนะครับนะเพราะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
โรงพยาบาลมันก็ดีกว่าโรงพยาบาลสนามนะก็มี
อืม
มีความพร้อมอยู่นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของของการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขที่ดูเหมือนว่าจะ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็
อืม
ก็ถูก รุมอยู่เยอะเหมือนกันนะทั้งๆที่หลายภาคส่วนก็ไม่ใช่งานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นงานของกรุงเทพมหานครบ้างที่จะต้องจัดทำเรื่องของโรงพยาบาลสนามในกรุงเทพ
ครับ อืม
ต้องจัดทำต้องหาสถานที่มาตาม คำสั่งของสบคนี่นะแต่ว่าเอาไม่อยู่สุดท้ายกระทรวงคมนาคมก็ต้องมาช่วยหลายจุดนะฮะเช่นการสร้างโรงพยาบาลสนาม
อันนี้ อืม อืม
บุษราคัมและจะมาสร้างที่สุวรรณภูมิหรือว่าที่ดอนเมืองต่างๆเนี่ยนะกระทรวงสุขก็ต้องมา
อืม ดอนเมืองฮะ ครับ
มาช่วยดำเนินการนะครับนะเพราะว่าอันนี้เป็นงานหลักสำคัญเพราะว่าคนถูกด่านี่กระทรวงสาธารณสุขโดนตลอดเลยนะ
อืม
<laughs> ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่
ซึ่งอันนี้ อันนี้อาจจะรวมถึงเรื่องของการที่เพิ่มจุดจุดตรวจด้วยนะตอนนี้เนี่ยคือหลาย
ครับ
หลายภาพที่เราเห็นได้ว่ามีคนไปรอคิวในการที่จะไปรอตรวจนะซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะความเสี่ยงเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจจะคนที่บ้านป่วยคนที่บ้านติดเชื้อแล้วก็ต้องการที่จะไปตรวจให้มั่นใจว่าติดหรือไม่ติด
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพว่ามีคนไปนอนอยู่ตรงโน้นตรงนี้เพื่อรอคิวอีกวันหนึ่ง
คือโรงพยาบาลเนี่ยตอนหลังเขาเขาปฏิเสธที่จะตรวจไง
ฮะ อ่าใช่
เพราะว่าถ้าตรวจแล้วเนี่ยโดยกฎหมายเขาต้องรับไปรักษาแต่ว่าเมื่อเตียงมันเต็มแล้วเนี่ย
อ่าถ้าตรวจแล้วเจออืม ฮะ
เขาก็ เขาก็ปฏิเสธที่จะตรวจเลยตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีผู้ที่สงสัยว่าตัวเองจะป่วยบ้างหรือผู้ป่วยแล้วก็ตามนี่นะก็ตกค้างอยู่เยอะก็มีมาตรการเนี่ย
อืม ฮะ อืม
ที่จะมาดูแล การตรวจวัคซีน
อืม
อย่างที่วัดพระธาตุเนี่ยเขาก็มีโควต้าวันละเก้าร้อย
วัดพระศรี
วัดวัดศรีมหาธาตุเนี่ย
วัด วัดวัดพระศรีเออ
ก็วันละเก้าร้อย
วันละเก้าร้อยนี่คนไปรอตั้งแต่กลางคืนสองทุ่มสามทุ่มก็มารอคิวเพื่อรับคิวตอนหกโมงเช้า
ตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม
พอแปดโมงเก้าโมงถึงจะเริ่มกระบวนการในการตรวจคัดกรองอืม
อันนี้เป็นประเด็นปัญหาเป็นคำถามเหมือนกันนะจริงๆแล้วตรงนี้ยังไม่เป็นผู้ป่วยนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ฮะ อืม สง สงสัยว่า
จะติดเชื้อหรือเปล่า
เออสงสัยว่านะ
ก็เลยก็เลยไปตรวจ
อืม
นะครับก็เลยไปเข้าแถวตรวจกันนี่นะซึ่งในจุดนี้เองก็มีคำเตือนอยู่นะว่ามันก็เป็น
อืม
ภาวะของความเสี่ยงเหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าการไปรวมตัวกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะก็ก็มีภาวะความเสี่ยงแต่ดูแล้วก็ตอนหลังก็มีการมาจัดคงจัดคิว
ก็ก็จัด
ค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากขึ้น
เริ่มเริ่มมีการจัดคิวแต่ว่ายังมันมันก็ยังมีจุดอื่นๆที่คนที่สงสัยในตัวเองเนี่ยไปรอคิวอีกบางคนก็ไปกางเต็นท์นอนอยู่ใต้ทางด่วนอะไรต่างๆก็มีนะฮะ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็เริ่มที่จะมีการปรับกระบวนการเหมือนกันเพิ่มจุดในการที่จะให้คนเข้าไปตรวจนี่นะมากขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้จุดที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดเพิ่มขึ้นเนี่ย อาจจะรับได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น คน
ครับ
อืมฮะ
ตอนนี้เนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องการสั่งสั่งไอ้ชุดตรวจมาเนี่ยเอกชนก็สั่งมาหลังจากที่ภาครัฐเขาก็เปิดกว้างให้ให้ใช้ชุดตรวจนี้ได้นี่นะ
อืม ไออ่าใช่ฮะ
ก็ก็มีปัญหาเหมือนกันนะก็มีปัญหาว่าไอ้ชุดตรวจวันหนึ่งหลายหมื่นแต่ว่าพอไปเข้าห้องแลบภาครัฐเนี่ยมันรับได้วันหนึ่งไม่เยอะมากนี่นะระดับหมื่นสองหมื่นนี่นะ
คือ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  อืม อ่าฮะ ครับ
ก็ทำให้ตัวเลขมันมันตกค้างอยู่เยอะเหมือนกันนะ
อืมฮึอ่า
ตกค้างอยู่หลายหมื่นคน
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
นะเพราะว่าบางทีเราก็พอเปิดกว้างอะไรทั้งหลายในปัญหาอื่นก็มาตามมารอบ
อืม อ่า ซึ่งอันนี้รวมถึงอ่าการที่ให้ เปิดให้คนเนี่ยไปหาซื้ออุปกรณ์ในการตรวจคัดกรองด้วยตัวเองด้วยนะ
นี่แหละที่ที่เป็นประเด็นว่าตรวจทับตัวเองแล้วเนี่ย
อืมฮะ คัดกรองเองแล้วถ้ามีปัญหาเจอ
มันต้องไปรองรับโดย
จะทำยังไง
โดยหน่วยงานองค์กรการแพทย์นะแล้วก็ต้องส่งนี้เข้าห้องแลบเพื่อความชัวร์ไง
อืมนะใช่อ่า และ เพื่อความชัวร์รวมทั้งเรื่องของราคาไอ้ไอ้เครื่องตรวจนี้ด้วยนะว่าราคามันสมควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ราคากลางเนี่ยมันจะน่าจะสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มพูดถึงเรื่องเอ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าในภาวะที่คนกำลังเจอวิกฤตโควิดอยู่เนี่ย
ครับ ก็คือจริงจริงๆแล้วก็เรียนท่านผู้ชมนะว่าไม่ต้องไปตกใจมากนะบางคนห่วงว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ย
อุปกรณ์ อืม ฮะ
ก็ทำให้เอาตัวเองไปไปอยู่ในจุดเสี่ยง
ไม่ไอ้จุดที่ไปรวมกันนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะไปต่อคิวยาวๆยาวๆอย่างเนี้ยเพราะว่า
เสี่ยงฮะ
ในจุดตรงนั้นนะเราไม่รู้ว่าใครติดบ้าง
ครับ
อืมแล้วก็ไปต่อคิวยาวอยู่เนี่ยมันก็อาจจะ เป็นจุดที่อาจจะมีความเสี่ยงแล้วก็ติดเชื้อได้
ครับ
นะ
อันนี้ก็มีคำเตือนอยู่นะครับแล้วก็มีคำถามอยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม ครับ
อย่างฝ่ายค้านบางคนที่บอกว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ย
อ่า
ก็ก็มีคำถามว่าตกลง อ่ามันต้องให้หน่วยงานภาครัฐเขารับรองหรือเปล่าเพื่อความชัวร์ใช่ไหม
เช่นคุณกายคุณกายณัชชาอ่า
คุณกายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะสสกทมพรรคก้าวไกลก็บอก
อ่าฮะ
ผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองนะว่าว่าคุณกายเนี่ยติด เฟซบุ๊ก สั้นๆอย่างเงี้ย
ติดติดอะไร
ติดโควิดสิบเก้า
ติดโควิดไม่ใช่ติดเฟซบุ๊ก
ไอ้ เฟซบุ๊ก ก็ติดอยู่แล้วติดโควิดสิบเก้าโดยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก
อ่า
นะ
อันนี้ใครรับรองว่าติด
เขาบอกว่า
เขาตรวจที่ไหนก็ตรวจที่ไหนแล้วบอกว่าติดอ่ะ
ไม่มีไม่มีคำตอบชัดเจนว่าเขาตรวจมาจากไหนอะไรยังไง
เออมันไม่มีคำตอบต้องบอกว่าเออผมไป ผมสงสัยว่าจะติดโควิดแล้วผมก็ไป เช็คที่โรงพยาบาลนี้
ตรวจ
โรงพยาบาลนี้ยืนยันว่าติดโควิดอย่างนี้น่าเชื่อถือ
ไม่ แต่คุณสุภชัยใจสมุทรสสภูมิใจไทยก็ออกมาเรียกร้องนะว่าไอ้กรณีของคุณกายเนี่ย
ฮะ อืม อืม
คือเป็นบุคคลที่เป็นทำงานสาธารณะคือเกี่ยวข้องกับสสเกี่ยวข้องกับคนหลายภาคส่วน
อ่า ก็เข้าใจได้ว่าหนึ่งก็คือคุณกายก็ในฐานะเป็นสสเนี่ยมีทั้งลงพื้นที่มีทั้งไปช่วยเหลือคนแล้วก็ที่สำคัญคือไปประชุมสภาด้วย
เป็น ประชุมสภากรรมาธิการเพราะฉะนั้นคุณสุภชัยบอกว่ามันเพื่อความปลอดภัยของภาคส่วนเนี่ย
อ่าประชุมสภา อืม
ขอให้คุณกายเนี่ยไป ตรวจกับโรงพยาบาลรัฐได้ไหมหรือว่าหน่วยงานรัฐได้ไหมเพื่อยืนยันชัดเจนนะก็จะได้มีระบบการป้องกันป้องกันภัย
อืม ฮะ อืม
คือพอพอคุณกายเนี่ยเขา อยู่บ้านแล้วเนี่ยเขาตรวจติดแล้วเขาบอกว่ากักตัวอยู่บ้าน
ฮะ ครับตัวอย่าง
ซึ่งหลักฐานมันเราไม่รู้อะเขาอาจจะติดจริงหรือไม่ติดจริงแต่ว่าคุณสุภชัยตั้งข้อสังเกตว่าให้หน่วยงานรัฐก็ไปตรวจไหม
คือคือคือ คือถ้า
จะได้ชัดเจนไปเลย
ถ้าโรงพยาบาล ไหนตรวจและยืนยันว่าคุณกายติดเนี่ยต้องเอาคุณกายไปรักษาด้วย
อ่ะแล้วกักตัวอยู่บ้านได้เหรอติดแล้ว
เออนี่กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ถ้าติดแล้วเนี่ยคือโรงพยาบาลที่ตรวจเนี่ยจะต้องเอาตัวไปรักษา
อันนี้ติดแล้วกักตัวอยู่บ้านไม่รักษาเหรอ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
หรือว่ารักษาโดยสมุนไพรไทย
หรือว่ากิน
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจร
ต้องบอกให้ชัดนะว่าอาการเขาเป็นยังไงเพราะว่า
อืมนั่นแหละสิ
ไม่รู้เขาห่วงกันว่านี่เป็นผู้ป่วยทิพย์หรือเปล่า
อืม ป่วยทิพย์คืออะไร
<laughs> ก็เหมือนเที่ยวทิพย์อ่ะที่เขาขึ้นเฟซเที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์เอารูปเก่าๆมาบอกกันไปเที่ยวอ่ะ
ฮะ คือคือจินตนาการเอาเอง
คือคล้ายๆกับว่าไม่ได้ป่วยจริงแล้วบอกว่าป่วยอะไรเงี้ยอันนี้
จินจินตนาการเอาเองว่านี่ได้ไปเที่ยวทะเลแล้ว
อันนี้คำคำศัพท์ของคำว่าทิพย์นะทิพย์ก็คือ
อ่า
อ่าไม่จริงแต่ว่า
อืมฮะ
ดูเหมือนจริงงั้นคุณกายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะก็ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างเลยนะให้สังคมได้เคลือบแคลงใจเพราะตอนนี้มันมีกระแสมีประเด็นมากมายในการที่จะมาโจมตีมาใส่ร้าย
อืม อืม อืม
มาดิสเครดิตเรื่องต่างๆนี้จะบอกวัคซีนฝั่งนี้ไม่ดีบ้างฝั่งนี้ดีที่สุดฝั่งนี้ไม่ดี ก็จะหาเรื่องมาสร้างประเด็นนะ
แต่ผมเห็น
เพื่อมาบอกว่าไอ้นี่มันไม่ดีนะที่คุณซื้อมาไม่ดีเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขให้รัฐบาลเขา
อืม เออ
เสียเครดิตไอ้นี่ก็มีประเด็นเขาถามอยู่เหมือนกัน
แต่ผม ที่ผมเห็นเนี่ยนะมีคุณเต้สสเต้เนี่ยนะ
ครับ
มาอัปเดตอาการของคุณกายตลอดเวลา
แล้วทำไมไปหาหมอถามทำไมไม่ไปหาหมอ
ก็ไม่รู้เนี่ยก็อัปเดตอาการให้ได้รู้ตลอดนะในผมเข้าไปดูใน Facebook ของคุณ คุณเต้เนี่ยชื่ออะไรนะ
ครับ คุณเต้มงคลกิจ
มงคลกิจเนี่ย อัปเดตอาการของ ของคุณกายเนี่ยตลอดเลยว่าวันนี้อาการอย่างนี้วันนี้อาการอย่างนี้วันนี้อาการอย่างนี้
เดี๋ยว
อืมซึ่งซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าทุก
พี่เต้พี่เต้พระรามพี่เต้พระรามเจ็ดนี่อาจจะ
อืม
โดนสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ซึ่งเอาข้อมูลเอาข้อมูลมาจากไหนที่ยืนยันอาการของคุณกายเนี่ย เพราะว่าไม่ไม่
ก็อาจคุยกับคุณกายหรือเปล่า
ไม่ได้อ้างอิงข้อมูลว่าแพทย์ยืนยันโรงพยาบาลนี้ยืนยันไม่มี อ่า ซึ่งมันต้องมันต้องมีข้อมูลที่ว่าเออหมอจากโรงพยาบาลนี้ยืนยันว่าอาการ จากการตรวจค่าออกซิเจนอย่างนู้นอย่างนี้เท่าไหร่ยังไง
ครับ
อืม
เพราะว่าพรรค ก้าวไกลนี่ก็มีคำถามอยู่ในหลายเรื่องราวนะก่อนนี้คุณพิธา
อ่า อืม
หัวหน้าพรรคนี่ก็ออกมารอบแล้วบอกว่านี่รู้จักเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ เอ็ม ไอ ที เจ้าของไฟเซอร์เนี่ย
ฮะ
ผู้ก่อตั้งไฟเซอร์เนี่ยฮะ
รู้จักกันเหรอ
บอกเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ เอ็ม ไอ ที
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ก็ไม่ได้บอกรู้จักกันเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เรียน เอ็ม ไอ ที ด้วยกัน
ซึ่งเขาไปเรียนปีไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่า คนก่อตั้งไฟเซอร์เนี่ย ตายมาร้อยปีแล้ว
ตายไปสองสี่สี่เก้าอ่ะ ตายใกล้ๆเคียงรัชกาลที่ห้า
เออเป็น แล้วจะไปคุยกันยังไง
ครับ
บอกจะจะคุยให้เนี่ยคุยยังไง
ได้ไปคุยยังอ่ะ
คุยยังไม่รู้
ไปคุยหรือยัง
ไม่รู้ว่าคุยยังไงผมก็ยังมึนอยู่เนี่ยนะ
นะ แล้วดูข้อเท็จจริงเนี่ย รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนี่นะเขาก็ไปเซ็นสัญญาแล้ว
อืม ครับ อืม
กับอนุมัติสัญญาครม.
อ่า
อนุมัติสัญญาที่ไปจะไป ซื้อกับไฟเซอร์แล้ว
ครับ
ยี่สิบล้านโดสนะครับนะ
อืม
แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องแสดงความเสียใจเหมือนกันนะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
เสียชีวิต
ก็
ล่าสุดเป็นพยาบาลใช่ไหม
อ่า มีทั้งพยาบาลล่าสุดพยาบาลก่อนหน้านี้มีหมออยู่คนหนึ่งแถว ลุ่มน้ำภาคกลางเนี่ย
ครับ
อืมเป็นหมอที่ประจำอยู่ที่ อ่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลนะฮะ
สุขภาพตำบล ครับ
อืม
ซึ่งต้องเรียนนะว่าวัคซีนที่เรามีอยู่ ห้าหก ชนิด
อืม
ในโลกนี้ตอนนี้นี่นะครับเป็นการศึกษาวิจัยเชื้อของ
ครับ
อู่ฮั่น
อืม
เชื้ออู่ฮั่นไวรัสโคโรนาสิบเก้าด้วยนะฮะเชื้อดั้งเดิมเนี่ยเพราะนั้นทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาทั้งซีโนแวคทั้งหลายเนี่ย
อืม
เขา วิจัยมากับเชื้อ อู่ฮั่นตอนแรกแต่ว่าตอนหลังนี่มันมีการกลายพันธุ์ของเชื้อไปหลายพันมากอัลฟาอังกฤษเดลต้า
อืม อืม
อินเดียเดี๋ยวว่าเดลต้าเนี่ยตอนนี้ก็ครอบคลุมโลกไป แปดเก้าสิบ ประเทศแล้วล่ะนะแล้วก็ระบาดเกือบเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ หลายสิบประเทศนะฮะนั้นเนี่ยเชื้อเดลต้าเป็นเชื้อกลายพันธุ์
ครับ อืม
วัคซีนที่ศึกษาดั้งเดิมนี่อาจจะเอาไม่อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดเก้าสิบ
อ่า
แปดเก้าสิบ โอกาสติดเชื้อก็ยังยังมีอยู่สำหรับ
อ่าอ่า
เดลต้านะก็เรียนทราบว่าอย่าไปประมาทแม้ว่าจะฉีดสองเข็มแล้วก็ตามตอนนี้ทุกบริษัทก็กำลังพัฒนาวิจัยอยู่แหละนะเอาเชื้อเดลต้าเนี่ย
อืม ก็ก็วัคซีนมันวัคซีนมันก็พัฒนาตลอดเพราะว่าเชื้อโควิดมันก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา
ครับ เพราะฉีดไฟเซอร์ก็กลับมาติดแล้วก็เสียชีวิตหลายรายนะในอเมริกาหรือใน
อืม ฮะ
หรือใน อิสราเอล
อืม
นะก็กลับมาติดหลายรายนะใช้ฉีดไฟเซอร์
อืม
จนอิสราเอลต้องต้องบริจาคไฟเซอร์ให้กับทาง ไม่ได้บริจาคกันแลกเปลี่ยนกันนะกับทางเกาหลีใต้นะ
ครับ อืม
ก็ผมมีสถิติการเสียชีวิตการติดเชื้อของ บุคลากรทางการแพทย์นะคือตั้งแต่เมษายนถึงสิบกรกฎาคมเนี่ย
ครับ อืม
มีบุคลากรทางการแพทย์นี่ติดเชื้อเนี่ยแปดร้อยแปดสิบรายนะ
ครับ
นะเป็นผู้หญิงกลุ่มพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยมากที่สุดนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับอายุ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี พบว่าจำนวนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนหรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประวัติการฉีดวัคซีนนะ
อืม
ก็ไม่ทราบว่าไปหลงอยู่ที่ไหนนะก็เริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่เมษายน
<laughs> จริงๆบุคลากรทางการแพทย์นี่คือกลุ่มแรกที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะ
ครับ
อืม
แล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนไม่ได้ฉีดนะครับนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเขาก็ให้สิทธิ์ใช่ไหมว่าเป็นเสรีภาพ
อืม
ว่าเขารณรงค์ฉีดคุณไม่ฉีดก็ได้ไม่มีใครบังคับ
ก็ คือคือคือเขาอาจจะเลือกไม่ฉีดก็ได้นี่แต่ว่าจริงๆเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์คือกลุ่มแรกที่จะต้องเข้าถึงการฉีดวัคซีน
ครับ ครับ
อืมฮึ
ซึ่งตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิบกรกฎาคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแรกใช่ไหมที่ที่มีการฉีดอาจจะหลายคนอาจจะยัง
อ่าฮะ อืม
ไม่ได้ฉีดแปดร้อยแปด แปดร้อยแปดสิบราย ที่ติดเชื้อนี่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนยังไม่ได้ฉีดนะครับและเสียชีวิตเจ็ดรายนะ
อืม
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ไม่ได้ฉีดวัคซีนห้ารายแล้วก็ได้รับวัคซีนเข็มแรกเนี่ยสองราย
อืมฮึ
นะครับนะเนื่องจากหลังจากฉีดเข็มแรกแล้วก็ป่วย
อืมอืม
นะฮะ เมื่อผู้รับวัคซีนครบมีโอกาสติดเชื้อ น้อยกว่าผู้ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ
อืมฮึ
บุคลากรทางการแพทย์ ที่ ฉีดวัคซีนซิโนแวคหนึ่งเข็ม สองหมื่นสองพันหกสิบสอง รายมีรายงานป่วยเนี่ยหกสิบแปดราย
ครับ
คิดเป็นสามร้อยแปดต่อหนึ่งแสน
อืมฮึ
นะฮะ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่รับซิโนแวคสองเข็ม หกแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายมีรายงานป่วย หกร้อยสิบแปดราย
อืม
นะครับคิดเป็นเก้าสิบเอ็ดต่อหนึ่งแสนนะก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง
ครับครับ
เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่ มีไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดรายอาการปานกลางสิบเก้ารายรุนแรงแค่รายเดียวนะสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีน
อืมฮึ ฮะ ครับ
สองเข็มแล้วนี่นะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็ม หกหมื่นหกพัน กว่าคนเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
มีรายงานป่วย สี่สิบห้า คนส่วนใหญ่
อืม
ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับมีอาการปานกลางหนึ่งรายแล้วก็รุนแรง
อืม
สองราย
อันนี้อันนี้อันนี้หมายถึงอาการข้างเคียงใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้น อาการป่วย
อาการป่วยเลยเหรอ
ที่ติดเชื้อแล้วมีอาการป่วย
อ๋อฮะ
ที่มารุนแรงเนี่ยสองรายของเอสตราเซเนกาที่ฉีดเข็มแรก
อืมฮึ
นะแต่ว่าอาการปานกลางนี่หนึ่งรายนะเพราะฉะนั้นทั้งเอสตราเซเนกาทั้งซีโนแวคความเสี่ยงเหมือนกันใกล้เคียงกัน
อืม อ่า ฮะ
นะก็เหมือนกันทุกชนิดแหละทุกยี่ห้อนะครับ
อืม
นี่ก็ แจ้งให้ทราบนะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่
ครับ
เสียชีวิตนะโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็
อืม
ยืนยันนะว่าหลังจากที่ มีวัคซีนแล้วก็ครบระยะเวลา ที่จะต้องเพิ่มโดสแล้วเนี่ยนะสามสามถึงสี่เดือนนะหลังจากที่
อืมครับ อืม
วัคซีนเนี่ย ประสิทธิภาพของการป้องกันเนี่ยมันลดลงภูมิคุ้มกันเนี่ยมันลดลงเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะฉีด ที่เรียกว่า booster dose ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
อ่ะ ก็คือเข็มที่สามแหละนะฮะ
คล้ายๆเข็มที่สาม
ครับฮะ
ก็อาจจะฉีดเอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สามให้สำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคสองเข็ม
อืมฮึ ครับ
หรือว่าที่ฉีดแอสตราเซเนกามาแล้วอาจจะถ้าไฟเซอร์มาก็อาจจะไฟเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็อยู่ที่การประมวลผลกันอยู่ตอนนี้นี่นะ
อืมฮึ ครับ อืม
แต่แน่ว่าคนที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มอาจจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ถ้ามาทันนะครับนะ
ครับ
อันนี้ส่วนของ เรื่องของผู้ติดเชื้อแล้วการแก้ไขปัญหาก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็เริ่มที่จะดีขึ้น
อืม ครับ
นะกว่าเดิมนะไม่ใช่ว่าดีขึ้น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเดี๋ยวใครจะมาบอกโอ้ยดียังไงเนี่ยฉันยังรออยู่อะไรเงี้ยนะดีขึ้นกว่าเดิมนะเข้าใจเงี้ยนะดีขึ้นกว่าเดิมกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะแย่ลงเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะหลังจากที่มีการไปปรับ
อืม ครับ อืม
ระบบระบบการปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยก็ ก็ดีขึ้นนะฮะ
สำหรับคนที่ตกค้างคุณนพรคนที่ตกค้างและอายุมากผู้อาวุโสเนี่ยนะ
ครับ
อายุเกินหกสิบปี อายุเกินหกสิบปีตอนนี้ไปที่ สถานีกลางบางซื่อได้เลยนะ
ต้องต้องโทรไปก่อนนะ
อ่าโทรไปก่อนต้องโทรไปก่อนแล้วก็อย่าไปเข้าประตูหนึ่งประตูสอง
ประตูหนึ่งสำหรับคนอายุเจ็ดสิบห้าขึ้นไป
อ่าใช่
ซึ่งอันนี้เขาไม่ต้องเขาไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจองไม่ต้องรอคิวอายุเกินเจ็ดสิบห้าเนี่ยเข้าประตูหนึ่งได้เลยแต่
จอง เจ็ดสิบห้าขึ้นไปในเข้าประตูหนึ่งได้เลย ครับเพราะเมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์ว่าคนไป แห่กันไปที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเยอะมาก
ฮะ
นะครับทำให้มันเกิดการหนาแน่นอ่ะ
อืม
คือบางคนมันหยุดใช่ไหมที
ใช่ใช่
นัดเก้าโมงนัดสิบโมงนัดสิบเอ็ดโมงเนี่ยอาจจะไปพร้อมกันตอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม อ่า
นะ
อ่า
ก็ไม่ต้องไปทยอยไปนะไปก่อนเวลาสามสิบนาที
อืม
นะอย่าอย่าไป ออกันเยอะนะไปก่อนเวลาสามสิบนาทีแล้วก็รอเพื่อที่จะดูอากงอาการอะไรเงี้ยถ้าไปกันเยอะๆเนี่ยเข้าใจว่าคนว่างใช่ไหม
อืม
สิบเอ็ดโมงอาจจะไปตั้งแต่แปดโมงอะไรเงี้ยกลัวจะไม่ทัน
หรือหรือหรือบางคนกลัวว่าจะไม่ได้ฉีดก็ไปรอคิวจองคิวอย่างเงี้ยนะ
ครับแต่หกสิบปีขึ้นไปสามารถโทรตรงไปได้นะ
อืม
โทรตรงไปได้
โทรไปโทรไปจองนิดนึงนะแล้วก็ไปประตูสามเลยครับอายุเกินหกสิบปีอืม
ครับ เนี่ยฮะเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์กลางบางซื่อนี่นะก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ มารองรับมาแก้ปัญหาให้กับคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่กรุงเทพ
อืม
ไม่สามารถที่จะให้บริการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนี่นะมีปัญหามากกรุงเทพมหานครดำเนินการนี่นะกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องมาช่วย
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะครับเพื่อให้เกิด ความ ประสิทธิภาพมีความคล่องตัวในการ ฉีดมากขึ้นนะครับนะ
ครับฮะ
ผมมีสตินิดนึงนะในการทำงานของนายกรัฐมนตรีแล้วก็
อืม ครับ
สบคใช่ไหมนะครับดูเหมือนว่าโพลต่างๆออกมานี่นายกก็ค่อนข้างที่จะเละนะ
อืม ครับ
เพราะว่า ต้องโทษนายกเลยแหละเพราะว่าเป็นประธานประธานสบค
อืม ประธานสบคใช่ไหมอืม
แล้วก็คุมเบ็ดเสร็จอะคุณดึงกฎหมายทั้งหมดมาเนี่ยสามสิบกว่าฉบับเนี่ยมา
<laughs> เออ อืม
บริหารเองอะไรเองตั้งที่ปรึกษาตั้งที่ปรึกษาตั้ง คนมาทำงานนี่เองหมดเนี่ยนะมันจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษนายกก็แหละนะเพราะว่าเวลาดึงอำนาจคุณก็ดึงมาแต่เวลาจะ
อืม ครับ
บอกว่าไม่มีผลงานนี่คุณจะไปโยนให้คนอื่นไม่ได้
แล้วถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องรับเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายค้านก็จ้องอยู่แล้วนะจะ
ครับ
ประชุมวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลซึ่งแน่นอนว่าต้องพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ครับซึ่งนักวิจัยของ
อือฮึ
ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ครับ
ก็เสนอรายงานนะว่าในช่วงแรกนี่เราเราทำได้ดีมากในช่วงปีที่แล้วเนี่ย
ครับช่วงแรกก็ช่วงแรกคือปีที่แล้วเราทำได้ดีเราได้รับการ
มีการเตรียมแผนมีการ
ยกย่องชมเชย
มีการวางแผนการเตรียมทีมการดำเนินการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพแต่ว่าพอมา
อืม คือ ทั่วโลกยอมรับแหละปีที่แล้วอ่ะ
เราได้อันดับหนึ่ง
อืมครับ
การจัดการอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนี่ยแต่แต่ละเดือนนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยพอมา งวดนี้เนี่ยมันมีปัญหาที่ได้ก็บอกว่าในช่วงช่วงที่มีการระบาดหนักเนี่ยช่วงมีนาถึงเมษาพฤษภาเนี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันเพิ่มขึ้นไปสามเท่าเลยนะ
ใช่ใช่
หลังจากเมษามาพฤษภาขึ้นไปสามเท่าคือตัวเลขจากพันกว่าหรือจากร้อยเป็นพันเนี่ยมันขึ้นไประดับสามแสนน่ะ
อืม คือตัวเลขก่อนหน้านี้เราเราลงมาต่ำกว่าหลักพันแล้วอ่ะ
นะ ครับ
ต่ำกว่าหลักพันแล้วพอมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันไต่ขึ้นไปสองพันสามพันสี่พันห้าพันเรื่อย
แล้วพอจากเดือนเมษาเนี่ยมันขึ้นอีกสามเท่าเลยนะ
ๆอืมใช่
ขึ้นเป็นสองแสนแปดเนี่ยเกือบสามแสนแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับนั้น
อ่ะ
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงมิถุนาช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยที่ได้บอกว่า มันตัวเลขเพิ่มขึ้นสามเท่าแต่ว่าสบคพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังใช้
อืม
การบริหารแบบเดิมๆเหมือนสถานการณ์ปกติ
ครับอืม
มันไม่มีการกระฉับกระเฉงไม่มีการมาดำเนินการอะไรที่จะเพื่อจะยับยั้งให้ได้นี่นะอาจจะห่วงพลเอกประยุทธ์บอกว่ามาห่วงเรื่องการทำมาหากินห่วงเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ
โดยสุขภาพของคนเนี่ยดูเป็นเรื่องรองไปนะในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับงั้นนะมันทีไรบอกว่านายก
เออ
หรือว่าสบครัฐบาลเนี่ย ดำเนินการแบบปกติทั้งทั้งที่สถานการณ์เพิ่มขึ้นเป็นสาม
อืม
สามเท่าของสถานการณ์ปกติขึ้นไปเกือบ สามแสนนี่นะเพิ่งมาประกาศล็อกดาวน์
อืม
แคมป์คนงานเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายนได้มีผลยี่สิบแปด
ครับ
ซึ่งก็กระชั้นชิดมากอะไรบ้างนี่นะหรือล็อกดาวน์ร้านค้าเนี่ยก็ทำให้มันเกิดความเสียหายมากนะแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาดำเนินการเพื่อที่จะประกาศสถานการณ์เพื่อแก้ไขปัญหา
อืม อืม